สวัสดีค่ะ วันนี้วันแรงงานใช่ไหมคะ ก็เลยนั่งรถมาเที่ยวในเมืองนะคะ มาดูเขา ออกมาปิกนิกกันนะคะ ประเทศนี้เนี่ยส่วนใหญ่คนที่มาก็จะ เอาหมวกมาด้วยนะคะวันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของเขาด้วยล่ะค่ะ เหมือนกับเป็นวันจบการศึกษาด้วยนะคะ ดูนะคะ คนเยอะแยะมากเลยนะคะ ที่นี่เนี่ย มีรถอำนวยความสะดวกมา ทุกอย่างนะคะเผื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรประมาณนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ส่วนมากเขาจะมากันอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมาตั้งแคมป์กันอย่างนั้น ถ้าเป็นบ้านเราก็เปรียบเสมือนกับหลังจากสำเร็จการศึกษานะคะ เพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงสำเร็จการศึกษาของเขานะคะ เขาก็จะได้รับหมวกขงหมวกขาวอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ เป็นลานที่กว้างขวางมากเลยค่ะว่าทำกิจกรรมเฉพาะเทศกาลวันแรงงานจริงๆนะคะ แล้วก็มีนกตัวเบ้อเริ่มเลยนะโอ้ยไม่ใช่นกสิคะเป็ดพูดผิดค่ะ แล้วเขาก็จะยังไงนะคะบอกไม่ถูกค่ะ พอมองฝั่งซ้ายมือใช่ไหมคะ ก็จะเป็นนี่แหละค่ะท่าเรือเลยนะคะงูนะคะ เยอะมากเลยนะคะท่าลงท่าเรือ แล้วก็จะมีเรือยอชต์จอดหรือว่าเรือแบบออกไปเดินอะไรประมาณนี้นะคะไม่ใช่ออกไปเดินนะคะ เรือขับนะคะ มีให้เช่าด้วยนะคะ สวยไหมคะบรรยากาศช่วงฤดูใบไม้ผลินี่นะคะ ก็จะเริ่มมีสีเขียวขึ้นมาแล้วนะคะ ขับรถก็ลำบากนะคะ เพราะว่ารถจอดไว้สองข้างทางเลยนะคะ แล้วก็วิ่งได้แค่สวนกันแค่นั้นนะคะ ประเทศฟินแลนด์น่าจะให้ความสำคัญกับเทศกาลนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีการ ดื่มพวกแอลกอฮอล์ทุกอย่างนะคะ สนุกสุดอย่างเต็มที่นะคะ ถ้าคือหยุดก็คือหยุดเลยนะคะ ดื่มแบบ แทนน้ำเลยนะคะ พวกแอลกอฮอล์เครื่องดื่มอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็โผล่มาถึงนี่ก็เหมือนพระราชวังเลยนะคะ จะเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วนู่นนะคะ แล้วก็จะเลี้ยวไปไหนยังก็ไม่รู้นะคะ ยังอยากลงเดินถ่ายมากเลยนะคะ แต่ว่า ไม่รู้แกจะขับไปไหนนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ ไอ้แล้วเทศกาลต้องมีลูกโป่งใช่ไหมคะเนี่ยแหละค่ะแพงนะคะ20กว่ายูโรนะคะผู้คนก็กำลังทยอยมานะคะ แกบอกว่าไม่มีผู้คน ยังไม่ถึงเวลาเขามานะคะนู่นนะคะเขาก็มากันแล้วนะคะ เด็กวัยรุ่นเด็กนักเรียนก็มาแล้วก็คนที่ จบเด็กมหาลัยมันจบการศึกษาเนี่ยนะคะเขาก็จะมาเพราะว่าเขามาได้พร้อมหมวกพร้อมอะไรของเขาประมาณนี้แหละค่ะ นี่นะคะ คนแก่ก็มีนะคะ นี่นะคะ ผู้คนก็หลั่งไหลเข้าไปในสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะนี่ เข้าไปเพื่อไปนั่งปิ้งย่างกินอะไรนี่ค่ะบรรยากาศนะคะ แล้วก็ดื่มฉลองกัน นี่นะคะนู่นนะคะ ก็เข้ามากันเยอะแล้วนะคะทยอยเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ยังก็อยากลงไปถ่ายอยู่นะคะ แต่ไม่มีที่จอดรถนะคะ ก็ได้ถ่ายอยู่แค่ประมาณนี้แล้วก็ นู่นนะคะ จักรยานกันเลยนะคะ เน้นจักรยานค่ะนะคะ มากันเยอะแยะเลยนะคะ โอ้โน่นโน่นโน่นแล้วทุกคนก็จะต้องได้ถือลูกโป่งมือหนึ่งนะคะ แม่งก็จูงหมาจูงหมาไอ้นี่ค่ะชุดสีน้ำเงินเนี่ยค่ะที่คือเด็กเหมือนเด็กมหาลัยนะคะ นี่แหละค่ะ ชุดพวกนี้นะคะ เท่มากเลยนะคะเขาจะมีอะไรติดเยอะแยะเลยนะคะ ที่ยังเห็น ยังก็อยากถ่ายนะคะ แต่บางทีก็ไม่กล้าถ่ายนะคะ นี่ค่ะ สวยเลยนะคะ ติดเต็มเลย หลุดออกมาได้นะคะ จากตรงนี้เมื่อกี้ก็มาเจอเนี่ยค่ะท่าเรือ แล้วก็เรือ ใช่ค่ะ เรือเดินสมุทรไปไหนไม่รู้นะคะ ลำใหญ่เลยนะคะ น่าจะไปที่อื่นนะคะ <laughs> ไม่ได้กวนนะคะ แต่รู้แค่นี้ นู่นนะคะ ไปแล้วนะคะ เรือจ้า ค่ะ มากี่ทีกี่ทีก็ไม่ชินนะคะ จะต้องถ่ายให้ดูเลยนะคะ คือนู่นนะคะ เป็นบ้านเราก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์ใช่ไหมคะกับโบสถ์ของรัสเซียนะคะ อยู่ข้างๆกัน ตั้งอยู่ข้างๆกันเลยนะคะ มาอีกทางหนึ่งเนี่ยเลยค่ะขากลับนี่คนเยอะดี มุมนี้จะได้ภาพที่สวยมากเลยนะคะ คือเป็นภาพรวมของฟินแลนด์นะคะ ที่อยู่ติดกับแม่น้ำนะคะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามกับที่เราเห็นใช่ไหมก็จะเป็นท่าเรือนะคะ แล้วที่เห็นเป็นไอ้นู่นหลังคาสีเขียวๆนั่นก็คือโบสถ์นะคะ ตอนนี้ก็มาโผล่อยู่ที่สต็อกมานนะคะ ก็ไม่รู้ไปยังไงมายังไงนะคะ ออกไปทั่วนะคะ แต่เมืองหลวงเขาก็แคบนิดเดียวค่ะ ไปไหนก็ถึงกันแล้วค่ะแป๊บเดียว ก็ที่ที่ยังคุ้นเคยยังก็เลยไม่งงนะคะ <laughs> เป็นไงคะ สวยไหมคะ ข้างหน้าก็จะเป็นสถานีรถไฟนะคะ เล่าตะเตียนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องสมุดนะคะ ที่อยู่สีน้ำตาลนู้นนะคะ อันนี้เป็นอะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่แหละค่ะ ออกหนาวนะคะ นี่มีคนมาเดินออกกำลังกายด้วย ตรงโบสถ์ที่เห็นตรงนั้นใช่ไหมคะยังก็เหมือนได้มาเที่ยวแล้วนะคะ ตอนที่เรียนภาษาอยู่ครูพามาเที่ยว ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เพราะบางทีมันก็คุ้นมั่งอะไรมั่งแต่มันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละค่ะ ตอนนี้รถก็จอดติดไฟแดงนะคะ เราก็จะกลับไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ พอยังถ่ายวิดีโอปุ๊บไฟเขียวปั๊บเลยนะคะ เป็นสถานที่ออกกำลังกายนะคะ ดีไหมคะ มีเครื่องออกกำลังกายครบหมดเลย แต่อยู่ใกล้แม่น้ำนะคะ ดีนะคะที่นี่นี่